อากาศยามเย็นอีกแล้วตลาดรถ ฝนตกแซะๆอีกแล้ว ไลฟ์สดตากฝนแล้วงานเนี่ย ฝนตกแซะๆ ขอบคุณยี่สิบสองคนครับทุกคน แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศ ฝนเอ้ยฝนตก ฝนตกยามเย็นได้เวลาก็ตกมาเลยทุกคน บรรยากาศยามเย็นอีกแล้วพาชมบรรยากาศยามเย็น มืดมาแล้วมืดมาอีกแล้ว บรรยากาศรอบๆทุกคน ตลาดรถกมหนึ่ง ฝนตกแซะๆทุกคน มืดมาแล้วตอนนี้เวลาห้าโมงกว่าๆยามเย็นครับยามเย็น <laughs> ไม่มีอะไรครับพาชมบรรยากาศตลาดรถเฉยๆ สวัสดีครับ จูจ้า ได้อ่าน ไหมเนี่ยอ๋อก็เพิ่งมาเห็นคอมเมนต์สองคอมเมนต์นี่แหละ คือตั้งนานแล้วเพิ่งพี่จะเพิ่ง เห็นคอมเมนต์พี่มาสองคอมเมนต์เนี่ย คนอื่นก็แอบดูอย่างเดียว อ่านได้ไหมครับอ๋อพิมพ์มาเลยอ่านได้ พาชมบรรยากาศอย่างเดียวไม่มีอะไร ปูจ้าปูจ้า ที่นี่ฝนตก ที่นี่ฝนจะตกแล้วใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับคุณปูจ้า มีคนดูเยอะแต่มีคนพิมพ์คนเดียวเลย เลยอ่านคนเดียว เลยได้อ่านคอมเมนต์อยู่คนเดียว คนดูเยอะแยะเลยไม่มีใครคอมเมนต์เลย มีพี่คนเดียวที่คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะค่ำแล้วผมจะกลับบ้าน ไปอาบน้ำตามสบายครับ ขึ้นไม่นานขึ้นแค่สิบห้านาทีพอ ปูจ้า ปูจา <laughs> ปูจา ชื่อปูจา มีคนคอมเมนต์อยู่คนเดียว บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับคุณปูจ้าครับ ขอบคุณหลายๆ